สวัสดีครับเจ้าป่าเขย่าโรงวันนี้ผมจะมารีวิวหนังหนึ่งเรื่องนะครับ นั่นก็คือเรื่อง Dungeons and Dragons นะ หนังที่ทำจากเกมชื่อดังนะผมแล้วเป็นหนังเรียบร้อยแล้วนะ หนังเรื่องนี้นะฮะสนุกกลมกล่อมนะ เป็นหนังแนวผจญภัยนะ ที่ทำให้นึกถึงหนังอย่าง Pirates of the Caribbean ในยุคแรก ๆ ได้เลยนะครับผม รีวิวนะฮะแบ่งเป็น หก ด้านรวมถึงภาพรวมด้วยนะครับ ด้านแรกคุณภาพงานสร้างนะ หนังเรื่องนี้ฮะมันมี production นะฮะแบบหนังแฟนตาซีทั่ว ๆ ไปนะ ซี จี ปกตินะครับ ไม่ได้หวือหวาอลังการเท่าไหร่ เพราะทุนสร้างของมันเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญนะ เป็นหนังฟอร์มยักษ์ แต่ไม่ถึง สองร้อย ล้านก็คืออยู่ในระดับกลางๆนะครับผม ก็เลยต้องบีบงบประมาณต่างๆในเรื่อง production ซี จี นักแสดงนะครับ ผมอ่ะนึกถึงหนังแนวผจญภัยของฮอลลีวูดเมื่อก่อนนะในยุค สองพัน ต้นๆนะ นั่นก็คือเรื่อง Pirates of the Caribbean นะฮะผม มีความคล้ายคลึงกันในการเล่าเรื่องนะฮะเป็นเรื่องของโจร แล้วก็การปกครองอะไรอย่างเงี้ยอืมคนปกครองกดขี่อะไรอย่างเงี้ย คล้ายนะฮะในยุคแรกๆของ Pirate ภาคหนึ่งภาคสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นหนังผจญภัยตามสูตรฮอลลีวูดที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผม จุดเด่นนะฮะด้านของ production เนี่ยนั่นก็คือเรื่องของ การถ่ายนะฮะที่มีการใช้กล้องแบบลื่นไหลนะครับผม มีอยู่สองซีนที่ผมชอบนั่นก็คือซีน long take ที่สัตว์นะฮะกลายร่างแล้วหนีออกมาจากอาณาจักร นะครับผมโอ้โหนั้นยาวเลยฮะ ประมาณสักสองนาทีได้อืมสองถึงสามนาทีเลยนะยาวเลย แล้วก็อีกซีนคือซีนหนีมังกรมังกรอ้วนนะฮะนะครับหนีตายกัน มันลื่นไหลแล้วก็มาทำให้นึกถึงการถ่ายทำแบบของปีเตอร์แจ็กสันนะฮะที่ทำพวกฮอบบิทหรือคิงคองนะ มันจะมีกล้องแบบอะไรให้ลุ้นระทึกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตรงนี้นะฮะ เป็นงานที่เอามาผสมในหนังแฟนตาซีได้อย่างลงตัวนะครับผม นะครับต่อมานะฮะ เรื่องของความสนุกด้าน production เนี่ยมันก็ดูเดือดนะครับดูเดือดนะ ในการต่อสู้ของมิเชลโรดริเกซนะครับผม ที่ตรงนี้อ่ะ มันผสมการต่อสู้คล้ายๆเจสันบอร์นพวกเนี้ยมือเปล่าแล้วใช้อาวุธนะ มันจะไม่เหมือนจอห์นวิกไงจอห์นวิกใช้ปืนอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ในซีนของมิเชลโรดริเกซอ่ะเธอต่อสู้ได้อย่างสนุกดีนะฮะนึกถึงฉากแอคชั่นเรื่อง Fast แล้วก็พวกเจสันบอร์นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดูดูเดือดเข้มข้นนะครับผมหนังนะฮะ ดูสนุกตลอดทั้งเรื่องและ production เนี่ยถือว่าเนียน นะครับไม่มีอะไรแบบตกหล่นเท่าไหร่ ซี จี เนี่ยถึงไม่เนียน ถึงไม่เนียนนะ แต่ก็อยู่ในมาตรฐานแบบยุคนี้นะครับผมปกติ ผมเลยชอบด้าน production นะ บทหนังและการเล่าเรื่องนะครับผม คือบทหนังเรื่องนี้อ่ะผมพูดสั้นๆเลยนะ เป็นหนังที่มีเสน่ห์นะครับผม แล้วก็ดูไม่น่าเบื่อ ด้วยเรื่องการเล่าเรื่องของตัวละครที่มีปมต่างๆ ปูพื้นมานะครับ ทางด้านอาณาจักรแล้วก็ตัวร้ายตัวดีนะครับผม แรงจูงใจชัดเจน มี message ที่ชัดนะครับตรงนี้ แล้วก็ลูกเล่นที่มันใส่มาเรื่อยๆ ทางด้านความตลก comedy เนี่ย ตลอดทั้งเรื่องเลยนะฮะ จนจบเรื่องเลยนะครับผม แล้วก็ตอนจบเนี่ยก็ซาบซึ้ง ดราม่า แอคชั่นก็ได้นะครับผม กลมกล่อมนะฮะ แอคชั่น แฟนตาซี ดราม่า การเล่าเรื่องที่สนุกมีลูกเล่นต่างๆนะครับทำให้คนดูไม่เบื่อ หนังเรื่องนี้นะฮะ เป็นหนังแนวผจญภัยแฟนตาซีนะครับผม แอคชั่นที่กลมกล่อมนะครับผม ผมให้เทียบเท่าพวก Pirates of the Caribbean เลยนะฮะ ในยุคแรกๆ Pirates หนึ่ง สอง อ่ะ เท่าเลย แล้วจับตาดูให้ดีนะ เรื่องการเล่าเรื่องอะไรเงี้ย น่าจะมีภาคสองด้วยเป็นแฟรนไชส์เพราะว่าหนังอ่ะได้วัตถุดิบค่อนข้างดี ก็คือวัตถุดิบจากเกมชื่อดังนะครับ ติดตามด้วยนะฮะ ผมว่ามี เพราะว่าทางคำวิจารณ์นะฮะ ใน Rotten Tomato เนี่ย แล้วก็คนดูทั่วไปเนี่ยได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เยอะมากเลยนะฮะ ในหนังยุคนี้นะครับ ประสบความสำเร็จมะเขือสดนะ นะครับ น่าจะมีภาคสองนะครับผม บทหนังและการเล่าเรื่องผมเลยชอบนะครับ ต่อมานะทีมนักแสดง ทีมนักแสดงที่โดดเด่นนะผมให้อยู่ ห้า คน คริสพาย โซเฟีย อิลลีส มิเชล โรดริเกซ แล้วก็ฮิวแกรนต์นะครับผม แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือตัวนักเวท อืม ห้าคน อันนี้เด่นเลย แล้วก็อยู่ในมาตรฐานหนังฮอลลีวูดที่พวกเขาเคยเล่นมานะฮะ แต่ที่แตกต่างเนี่ย จะมีฮิวแกรนต์ อันนี้เมื่อก่อนเป็นพระเอกหนังแนวรักอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ดราม่า แต่เรื่องนี้เขาพลิกบทบาทมาเป็นตัวร้ายนะฮะ แล้วก็ทำได้อย่างแสบสัน เป็นตัวร้ายที่เจ้าเล่ห์นะครับผม แล้วก็ดูมีเล่ห์เหลี่ยมนะฮะ ดูขี้โกงอ่ะครับ ดีเลย ฮิวแกรนต์พลิกบทบาทแล้วผมอ่ะไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ ผมเลยให้แกเป็นพิเศษในด้านคะแนนนะครับผม ส่วนคริสพายเนี่ย แล้วก็มิเชลโรดริเกซเนี่ย อันเนี้ยตามมาตรฐานอยู่ละ ไม่ได้แตกต่างสักเท่าไหร่นะครับผม อยู่ในมาตรฐานที่ที่ดี แล้วก็ที่โดดเด่นคือฮิวแกรนต์นะฮะ ที่เป็นตัวร้าย ทีมนักแสดงกลมกล่อมเข้ากับหนังบทส่งทุกอย่างเลย ตัวละครแต่ละตัวนะไม่ได้หายไปนะฮะ ทั้งห้าคนเนี่ยหลักๆเนี่ยฮะโผล่มาตลอด เดี๋ยวก็มีเงื่อนไขให้เขาโชว์ฝีมือนะแต่ละตัวทั้งเรื่องเลย กระจายสัดส่วนของบทเนี่ยได้อย่างดี ไม่ทำให้ใครคนใดคนหนึ่งอ่ะหายไปจากจอ แล้วก็กลับมาใหม่ไม่ใช่โผล่มาเรื่อยๆ เดี๋ยวคนนู้นโผล่มาทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวคนนี้นะต้องใช้เวทอ่ะ เดี๋ยวคนนี้ต้องกลายเป็นสัตว์นะ ไอ้พระเอกก็ต้องวางแผน ไอ้มิเชลโรดริเกซเนี่ยก็ต้องโผล่มาบู อืม อะไรอย่างเงี้ยตลอดเลย แล้วมีดราม่าของแต่ละตัวด้วยอ่ะนะครับ ดราม่าของมิเชลโรดริเกซก็มีนะผมมีครอบครัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะหรือว่าไอ้ตัวฮิวแกรนนะครับผมก็มีประวัติ จะโดนหักหลังอะไรอย่างเงี้ย ดีทีมนักแสดงชอบ ต่อมานะความสนุกเรื่องนี้ สนุกแบบหนังดราม่าผจญภัยแอคชั่น
Reimagined.
แล้วก็ให้ข้อคิดด้วยนะครับ ตามสูตรหนังฮอลลีวูด คือหนังเรื่องนี้นะ มีศักยภาพพอที่จะทำเป็นจักรวาลได้นะฮะ แบบแฮร์รี่พอตเตอร์ แล้วก็ Pirates of the Caribbean ได้เลยนะฮะ แล้วก็น่าลุ้นด้วยนะครับผม น่าลุ้น ผมอ่ะ ผมคิดนะ จากประสบการณ์ที่ผมดูหนังฮอลลีวูดผมคิดว่าหนังเรื่อง Dungeons and Dragons เนี่ย จากภาคแรกอ่ะที่ทำออกมาแล้วนะ มีศักยภาพเพียงพอที่ Paramount จะผลักดันให้เป็นจักรวาลได้นะฮะ ได้นะครับ ถ้าเกิดอะรายได้มัน มันลงตัว แล้วก็พวกทีมนักแสดง ทีมผู้สร้างอ่ะผลักดันต่อ น่าจะเป็นแฟรนไชส์ได้เลยนะฮะ เรื่องนี้จับตาดูดี ซึ่งตอนหลังอ่ะ ช่วงหลังอ่ะ แฟรนไชส์แนวนี้หายากนะครับผม มักจะไม่เกิด มันจะกลายเป็นแฟรนไชส์หนังฮีโร่ไง ถูกไหมฮะ หนังฮีโร่เนี่ยก็จะเป็นผจญภัยอยู่ละ มันก็จะมีกลิ่นความผจญภัยหนังฮีโร่อะ แต่แฟรนไชส์นี้อย่างนี้อ่ะไม่ค่อยมีในยุคสิบปีหลังนะ น้อยนะครับผม ผมแทบนึกไม่ออกเลยว่ะนะฮะ ที่เป็นแนวผจญภัยแอคชั่นแฟนตาซียุคหลังอ่ะ คือถ้าเกิดเราย้อนกลับไปหลังสุดนะที่ยังอยู่อ่ะก็คือ Pirates of the Caribbean อืม แล้วก็มี Jumanji อ่ะเข้ามาแทรกบ้าง Jumanji สองภาคที่ The Rock เล่น แค่นี้แหละฮะ ไม่เห็นละ ที่ทำเป็นแฟรนไชส์ได้ ที่จะเกิด ถ้าเกิดแฟรนไชส์หลังสุดคือ Jumanji หนึ่ง สอง นะฮะ ไอ้เรื่องนี้อ่ะเป็นไปได้นะฮะ วัตถุดิบดีแล้วก็หนังเล่าเรื่องดีประสบความสำเร็จต้องชมผู้กำกับนะฮะ นะครับผมผู้กำกับ Game Night นะมาก่อนแล้วก็เขียนบท Spider-Man Homecoming นะฮะ ฟรานซิสเดอเลนะอืม
Artlist dot i o.
เป็นคู่หูผู้กำกับดีนะครับรักษามาตรฐานได้ทั้งเรื่องเลยความสนุก คือหนังเรื่องนี้สนุกจริงๆนะฮะตั้งแต่ต้นจนจบเลย แล้วก็สนุกแบบมีเมสเสจข้อความที่ชัดเจนไม่เป๋นะครับ เป็นความสำเร็จตามสูตรฮอลลีวูดที่มันหายไปนานอืมในช่วงห้าปีหลังนะฮะ ในช่วง Jumanji อ่ะอืมนะครับผมสองพันสิบเจ็ดอะไรเงี้ยห้าปีหลังเลยหายไปอืมนะฮะอันนี้กลับมาได้ แล้วก็น่าจะมีแฟรนไชส์ต่อผมความสนุกเนี่ยผมชอบนะฮะดูทุกโรงทุกแบบได้นะครับผม ความสนุกต่อมาน่ะเป็นความคุ้มค่าตั๋วนะครับหนังเรื่องนี้นะครับดูในโรงเลยฮะน่าจะดูพวก Dolby Atmos เลยด้วยนะฮะหลายระบบแต่ผมดูธรรมดาพอนะครับผมนะครับแล้วผมอ่ะอยากจะดูแบบซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะในรูปแบบอื่นนะครับผมว่าน่าสนใจนะฮะเรื่องนี้น่าจะเป็น IMAX อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่รู้เข้าไหมนะแต่ผมดูโรงธรรมดานะครับผมคุ้มค่าผมรับประกันเลยหนังเรื่องนี้นะพาไปดูเป็นครอบครัวได้นะฮะพ่อแม่ลูกได้สนุกแล้วก็เด็กๆเนี่ยน่าจะชอบเพราะว่าหนังเรื่องนี้อ่ะมันจะมีสัตว์ออกมาเยอะเลย <chuckles> สัตว์ออกมาสู้ด้วยมังกรอ้วนอะไรอย่างเงี้ยออกมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันไม่โหด มันไม่ได้มีเลือดสาดอะไรฮะมันก็มีการฆ่ากันแต่เขาจะไม่ให้เห็นเลือด นะครับเป็นเรท พี จี สิบสาม นะเรื่องนี้เด็กดูได้สนุก แล้วก็เป็นแนวทางหนังผจญภัยที่คนดูทั่วไปย่อยง่ายชอบ คิดไม่เยอะอืมนะครับ แล้วก็หนังก็มีความซาบซึ้งให้คนดูเนี่ยเสพอารมณ์หลายรูปแบบนะครับตอนจบต้องซึ้ง อันนี้ก็ทำได้ เพราะมันปูมาตั้งแต่แรกละความสัมพันธ์ของตัวละครพระเอก ไอ้มิเชลโรดริเกซแล้วก็ในกลุ่มอ่ะเป็นกลุ่มเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยมันดูความสัมพันธ์แน่นแฟ้น แล้วเมื่อมีการสูญเสียน่ะคนดูก็จะอิน นะครับสนุกบันเทิงดีนะดูเป็นครอบครัวได้นะฮะผมแล้วก็เป็นหนัง ป๊อปคอร์นบล็อกบัสเตอร์ ที่ดีนะครับในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน นะครับผม นะครับในช่วงเข้าซัมเมอร์ละนะครับผมไปดูกันได้คุ้มค่าผมรับประกันผมชอบนะความคุ้มค่าตั๋วต่อมานะสุดท้าย หนังให้ข้อคิดคนดูคือหนังเรื่องนี้นะฮะมันมีข้อคิดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า มันปูมาตั้งแต่ต้นเรื่องเลยก็คือการตายของ ของเมียพระเอก แล้วก็ทั้งเรื่องเนี่ยมันก็จะมีซีนให้เห็น เมียพระเอกอะโผล่มาเรื่อยๆให้เห็นว่าพระเอกอะยังคิดถึงอยู่ นะครับแล้วก็ยังรำลึก ถึงอยู่ยังคิดถึงอยู่ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็มีแผนการจะชุบชีวิตโดยของวิเศษ นะครับ แต่การชุบชีวิตเนี่ยมันมีเพียงครั้งเดียวไงนะครับครั้งเดียวเท่านั้นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเฮ้ยชุบชีวิตได้ทุกคนที่อยาก จะให้ชุบชีวิตที่คิดถึงไม่ได้ ได้ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วหนังอ่ะมันก็ให้ข้อความเนี่ยกับคนดูว่าถ้าเกิดอ่ะ คุณชุบชีวิตคนได้หนึ่งคนเนี่ย คุณจะชุบชีวิตใคร นะครับ มันตัดสินใจยากมันชั่งน้ำหนักยากนะฮะ ว่าอยากชุบชีวิตคนที่เราต้องการ หรือชุบชีวิตให้กับคนที่ เรารักอืมนะครับผม มันต้องเลือกนะฮะ จริงไอ้เรื่องนี้บางทีนะ เราคิดง่ายๆเฮ้ย อยากมีพรชุบชีวิตว่ะได้แค่ครั้งเดียวก็เอาแต่พอเรามีสิ่งนั้นอยู่ในมือน่ะ มันก็ต้องตัดสินใจเลือกว่าจะชุบชีวิตใครเพราะว่าคนคนหนึ่งเนี่ย มันมีคนที่เราคิดถึงคนที่เรารักอ่ะหลายคนอืมพ่อแม่บ้างอ่ะพี่น้องบ้าง ลูกหลานบ้างนะครับผม แล้วก็ลูกหลานเนี่ยอาจจะมีคนที่รักอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีแค่อันเดียวเท่านั้นนะครั้งเดียวเท่านั้นนะอืม นะครับซึ่งตรงนี้ดีแล้วหนังเรื่องอื่นอ่ะ ไม่ค่อยเห็น อันนี้เป็นความสดนะ ผมก็เลยว่า เฮ้ย มันเข้าท่าดีว่ะ นำพามันตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงตอนจบน่ะ ไอ้ message เนี้ยก็ยังชัดเจนอยู่
Music licensing reimagined.
ที่จะให้กับคนดูจนจบเรื่องเลยฮะ message อันนี้ และเป็นดราม่าที่ดีของหนังนะครับ ผมเลยให้ชอบข้อคิด ผมชอบทุกด้านเลยนะสำหรับ Dungeons and Dragons นะครับผม ชอบทุกด้านเลยนะครับ ซึ่งก็ ไม่ค่อยมีในช่วงตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมานะนะครับ แต่หนังเรื่องนี้กลมกล่อมดีนะ เหมือนอาหารรสชาติดีนะครับผม มีเค็ม มีหวาน มีมันนะครับผม ทุกอย่างเลย ตลกนะ ครับสนุก
Artlist dot i o.
แอคชั่น ผจญภัย ดราม่า กลมกล่อมนะครับผม ทำให้นึกถึงหนังยุคแรกๆของ Pirates of the Caribbean ได้นะฮะ หนังเรื่องนี้นะครับ โอเคนะ ภาพรวมผมชอบนะครับ ใครชอบวิดีโอนี้ก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ และอย่าลืมนะครับ คุณสามารถดูวิดีโอตอนอื่นได้นะ ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ